อ่ะโอเคครับ ตัวนี้ก็เป็นกล้องดิจิตอลนะครับ เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะครับ ที่ร้านก็รับเหมือนกันนะครับ เป็น Sony A หกพัน นะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ ประกันหมดแล้วนะครับ มีใบเสร็จอะไรให้ครบนะครับ เครื่องมือเดียวหน้าจอตรงนี้ติดฟิล์มไว้แล้วนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ ผมจะลองเปิดให้ดู แต่ว่ามันไม่มีเมมนะครับ พอดีผมไม่ได้ใส่เมมไว้ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ มีกล่องมีอะไรให้ครบนะครับผม Sony A หกพัน จะมีรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆแบบรอยประมาณนี้ครับ เนี่ยประมาณเป็นรอยแบบขีดนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่การใช้งานใช้งานได้เต็มนะครับ ร้อยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวด้ามจับยังนิ่มๆอยู่นะครับ ไม่แข็งไม่เหนียวนะครับ นี่นะครับ ให้ดูชัดๆก่อน Sony A หกพัน นะครับ ชิ้นเลนส์ก็ใสๆเลยนะครับ ไม่มีฝ้าไม่มีรานะครับ จะถอดให้ดูนะครับ ตัวเลนส์เป็นเลนส์คิดนะครับ สิบหก ห้าสิบ oss ตัวเลนส์ใสๆเลยนะครับ ไม่มีราไม่มีฝ้านะครับ นี่นะครับ ก็ตัวนี้มีครบกล่องนะครับ แต่พอดีที่ถ่ายมันมีจำกัดเลยไม่ได้หยิบมาให้ดู มีกล่องมีอุปกรณ์ให้ครบนะครับ ตัวนี้ให้ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถือว่าถูกนะครับผม ราคาขายกันแพงกว่านี้นะ Sony A หกพัน นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ชัตเตอร์ประมาณ เจ็ดพัน กว่านะครับ ตัวนี้ ทุกอย่างใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Wi-Fi ใช้ได้หมดนะครับ ชัตเตอร์ประมาณ เจ็ดพัน กว่านะครับ บอดี้สวยมากครับ ตัวนี้ ถือว่าสวยเลยนะครับ ให้ดูชัดเลย บอดี้ชัตเตอร์ เจ็ดพัน กว่า นอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สายคล้องมีให้ครบนะครับ โอเคครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใบเสร็จนะครับ อันนี้ที่ซื้อมานะครับ ซื้อมาประมาณ สองหมื่น กว่าบาท ไม่ได้จะให้ดูใบเสร็จนะ คือราคาซื้อมานะครับ สองหมื่นสามพัน ซื้อจาก Big Camera นะครับ อ่า โทษทีประกันร้านครับ ผิด Big Camera นะ เป็นเครื่องประกันร้าน แต่ประกันน่าจะหมดแล้วครับ ซื้อมา สองหมื่นสามพัน รวมแล้วก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ครับผม มีกล่องมีอะไรให้ครบนะครับ ใครสนใจก็ทักมานะครับ Sony หกพันสาม เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ขอบคุณครับ